กินหมดแล้วเพิ่งเอามาลง ทั้งหมดนี่เป็นของเราคนเดียว ถ้าใครชอบก็มาเลยจ้า นี่จ้า เห็นไหมเอ่ย กลิ่นหอมหอมยวนใจ
อะไรกินหมอ
หมอนทอง
น